สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้แอดมินจะพาเพื่อนๆ ไปฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆชาวเวียดนามเกี่ยวกับรถไฟฟ้าสายสีชมพูในประเทศไทยนะครับ เมื่อรฟมได้เปิดทดลองเดินรถไฟฟ้าสายสีชมพูในประเทศไทย และมีความเป็นไปได้ว่าอาจเปิดใช้บริการภายในปีนี้ แอดมินต้องขอขอบคุณรฟมและหน่วยงานของรัฐที่มีส่วนในการเร่งรัดในการสร้างรถไฟฟ้าสายสีชมพูนี้ด้วยนะครับ ทุกคนพยายามอย่างยิ่งงานนี้หนักมากแอดมินเข้าใจ แล้วก็ประชาชนทุกคนนะครับที่เสียสละความสุขส่วนตัว ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะได้ใช้รถไฟสายใหม่ และเราลองไปฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆชาวเวียดนามนะครับว่าพวกเขามีความรู้สึกอย่างไร หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบอาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสมผู้มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ ความคิดเห็นที่หนึ่งรถไฟไทยก็ใหญ่โตสวยงาม ความคิดเห็นที่สองกรุงเทพทันสมัยมาก พวกเขาสร้างรถรางใหม่นี้ภายในเวลาไม่กี่ปี ในขณะที่รถรางในเวียดนามไม่ได้สร้างขึ้นในเวลา สิบสอง ปี ประเทศที่สร้างไม่คอร์รัปชันจึงเสร็จเร็วมาก แต่เวียดนามซบเซาปีแล้วปีเล่า เอ๊ะ อันนี้แอดมินไม่แน่ใจนะครับ เหมือนกับว่าเขาก็สร้างอยู่เรื่อยๆหรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่มีความรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แต่แอดมินคิดว่าเขาน่าจะสร้างอยู่นะ เห็นเหมือนเขาก็ทยอยสร้างเรื่อยๆ อาจจะช้าหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ความคิดเห็นที่สาม สถานีที่ทันสมัยกว่าเวียดนาม หนึ่งร้อย เท่า อันนี้ก็เวอร์เกิน มันก็แค่สัก ยี่สิบสามสิบ ปีก็ได้นะครับ <laughs> ความคิดเห็นที่สี่ สวยมาก ความจริงคอมเมนต์นี้แอดมินก็ไม่อยากอ่านนะครับ แต่ว่ามันเยอะมากครับ ก็เลยขอเอาเข้ามาให้ฟังนิดนึงเผื่อจะได้รู้ว่าเออเขาคิดกันยังไงความคิดเห็นที่ห้า ขอบคุณสำหรับประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมของรถรางสีชมพู ความคิดเห็นที่หก คนไทยเก่งและรวยกว่าคนเวียดนาม ความคิดเห็นที่เจ็ด มาตอบกับความคิดเห็นที่หก คนไทยพวกเขาไม่ได้ดีไปกว่าคนเวียดนาม สิ่งที่คุณเห็นในไทยแลนด์ทั้งหมดมาจากภาษีแหล่งโคมแดง <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยโถ่เอ้ยอุตส่าห์ตั้งใจอ่านโอ้โหกูละเซ็งจริงเลยเจออย่างนี้อีกแล้วความคิดเห็นที่แปดมาตอบกับความคิดเห็นที่หกอธิบายไม่ยากเพียงพวกเขาได้รับเงินอุดหนุนจากสหรัฐอเมริกา ไทยแลนด์คือลูกคนสุดท้ายของสหรัฐอเมริกา คือลูกคนเล็กเงี้ย <laughs> โอ้โหกูคุณนึกว่าอะไรวะโธ่ ไอ้บ้าโอ้โห คอมเมนต์แต่ละอย่างไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสหรัฐอเมริกาเลยโอ้โหภาษีพวกกูทั้งนั้นโอ้โหประยุทธ์เล่นกูแล้วเพื่อนเหงียนความคิดเห็นที่เก้าไทยแลนด์พวกเขาให้ความสำคัญกับทุกสิ่งรถไฟใต้ดินสายนี้สวยจริงๆขอบคุณที่แบ่งปันความคิดเห็นที่สิบกรุงเทพเจริญกว่าเวียดนามรัฐบาลของเราควรเรียนรู้จากไทยแลนด์ความคิดเห็นที่สิบเอ็ดทำได้ดีน้องไทยพี่เวียดนามจะตามมาในไม่ช้า ไอ้บ้าเอ้ยใครเป็นน้องมันวะไอ้เหงียนแม่งหลอน ความคิดเห็นที่ สิบสอง ทิวทัศน์รถรางใหม่อยากให้มีในเวียดนาม ความคิดเห็นที่ สิบสาม ไทยแลนด์พวกเขารวยกว่าเวียดนาม ความคิดเห็นที่ สิบสี่ มาตอบกับความคิดเห็นที่ สิบสาม คุณทราบหรือไม่ จี ดี พี ของไทยแลนด์สูงกว่าเวียดนาม สอง เท่า ทำไมไทยแลนด์ยังมีคนยากจนอีกมากมาย โอ้โห ประเทศไหนเขาก็มีคนจนกันทั้งนั้นแหละ โอ้โห แอดมินระเบิดจริงๆเลย คอมเมนต์แปลกๆแบบเนี้ย <laughs> คอมเมนต์ตื้นๆนะโอ้โห เหมือนแบบพยายามจะด้อยค่าเราอะ โอ้โห น้ำตากูจะไหล <laughs> ประยุทธ์ <laughs> เสียงก็จะไม่มีอยู่แล้ว ขำจนเสียงไม่มี ความคิดเห็นที่ สิบห้า อย่าดูที่หน้าตาเมืองไทย รวยจริงไม่อวด เซ็งชิบหาย เวียดนามเป็นประเทศที่น่าอยู่ที่สุดในโลก <laughs> โอ้โห เอาอีกแล้วเพื่อนเหงียน บอกได้ดีแล้วใช่ไหมอะเพื่อน อย่าละเมอ ถ้าง่วงอะให้ไปนอนนะ หลอนมากนะเนี่ย กินหมาเยอะไปหรือเปล่า <laughs> แหมชอบอะสะใจสนุกดีว่ะ ความคิดเห็นที่ สิบหก ฉันรักรถรางสีชมพูที่สุดได้โปรดช่วยชาวเวียดนามสร้าง เอ้ย อันนี้มันต้องไปคุยกันเองกับบริษัทผู้รับเหมาอะครับ มีเงินก็ไปจ้างเขาเลย <laughs> แหม ดีนะเราสร้างกันเองได้ <laughs> ประยุทธ์แหมเรียกเฉยๆ <laughs> ความคิดเห็นที่ สิบเจ็ด คนไทยพวกเขามีเงินมากมาย เพียงต้องการพวกเขาก็สามารถสร้างมันได้ ผิดกับเวียดนาม เราสร้างมาอย่างยาวนาน ที่ฉันไม่เข้าใจคือเงินของพวกเราหายไปไหนหมดนะ อันนี้แอดมินไม่รู้เรื่องนะครับ เงินของเวียดนามหายไปไหน ความคิดเห็นที่ สิบแปด สีสวยเหมาะกับผู้หญิง ความคิดเห็นที่ สิบเก้า ไทยแลนด์พวกเขานำหน้าเวียดนามเสมอ ความคิดเห็นที่ ยี่สิบ ไทยแลนด์คือเมืองท่องเที่ยว ดังนั้นรถไฟใต้ดินจึงมีส่วนสำคัญ ผิดกับเวียดนามเราไม่ต้องการสิ่งนี้ แสดงให้เห็นว่าคนเวียดนามรวยกว่าคนไทย อ้าวไปกันใหญ่แล้วเพื่อนเหงียน โอ้โห กูไม่มีอะไรจะอธิบายเลย ลิ้นเลิ้นพันกันหมดเลยเพื่อนๆ เจอแบบนี้ อุตส่าห์ตั้งใจอ่าน แม่งโคตรไร้สาระเลย อ้าวรวยกว่าก็รวยกว่า คือกูต้องจนใช่ไหม ถึงจะสะใจพวกมึง เพื่อนเงียน ความคิดเห็นที่ ยี่สิบเอ็ด มาตอบกับความคิดเห็นที่ ยี่สิบ คนเวียดนามมีรถทุกคน เราไม่ต้องการรถไฟฟ้าใต้ดิน โอ้ยแล้วมึงจะสร้างทำมะเขือเทศอะไร โอ้โหไอ้พวกนี้เป็นเยอะนะเป็นเยอะไม่ต้องการแต่สร้างกันใหญ่เลย <laughs> เอาเชื่อก็เชื่อแอดอยากเชื่อ <laughs> เชื่อโว้ย ความคิดเห็นที่ ยี่สิบสอง กรุงเทพคือเมืองที่ทันสมัย ความคิดเห็นที่ ยี่สิบสาม คนไทยอิจฉาคนเวียดนาม พวกเขาสร้างรถรางใหม่เพื่อด้อยค่าเวียดนามมันไม่เห็นเกี่ยวเหี้ยอะไรกันเลยไปด้อยค่ามึงทำไมกูจำเป็นต้องใช้ปะโถ รถกูติดบ้านกูรถกูเยอะ <laughs> กูไม่ได้มีมอเตอร์ไซค์เยอะอย่างพวกมึงนะโอ้ไม่งั้นกูวิ่งกูนอนขับกันสบายเลย โอ้โห สร้างรถไฟก็มาด้อยค่ากูเลยยอมพวกมึงเลยวะ ความคิดเห็นที่ ยี่สิบสี่ ในเวียดนามไม่มีการวิจารณ์หรือแสดงความคิดเห็นใดๆทั้งสิ้นใครจะรวยหรือจนก็ไม่ว่ากันบ้านเกิดของฉันก็โอเคอะคืออะไรวะก็ไม่นะเมืองไทยก็ไม่เป็นอะไรนะคนรวยคนจนเขาก็อยู่ร่วมกันเขาก็ช่วยเหลือแบ่งปันกันใครมีเยอะตรุษจีนเขาก็แจกเทกระจาดใครมีเงินมากเขาก็เข้าวัดทำบุญเขาก็แจกทานนะครับ <laughs> แต่งงไม่เข้าใจว่าหมายความหมายว่าอะไร <laughs> ความคิดเห็นที่ ยี่สิบห้า เมื่อไหร่เวียดนามจะทำได้อย่างนี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นของเพื่อนๆชาวเวียดนามความคิดเห็นทั้งหมดเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนในชาตินั้นทั้งหมดได้นะครับอาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสมผู้มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำแล้วก็อย่าอย่าโยงการเมืองนะครับแล้วก็อย่าโยงอะไรที่มันไม่เกี่ยวนะครับดอนหมินมันไม่มีนะครับ <laughs> ช่องกูไม่มีสาระ <laughs> เอาสาระเอาเอาสาระอะไรกับกู <laughs> กูเฮฮาอย่างเดียวครับมึงมึงพิมพ์อะไรมากูก็อ่านแล้วก็หัวเราะ <laughs> สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะครับส่วนเพื่อนๆที่มีคอมเมนต์นะครับสามารถคอมเมนต์เดี๋ยวแอดมินมาตอบคอมเมนต์ให้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับกินละไม่เยอะกินวันละสองสองเช้าสองเย็นสองแล้วก็พอได้อิ่มกินกันวันละสองสองกูว่าจะเปลี่ยนเพลงใหม่แล้วกูระเบื่อเพลงนี้